Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สงครามของคนธรรมดาที่มาขอท้ารบกับดาวและนี่คือ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ก่อนที่เราจะพบกับการแข่งขันร้องเพลงนะครับอยากถามก่อนเลยว่าที่มาของชื่อแต่ละคนมันมีที่มาจากไหน นะครับทำไมถึงชื่อไต้ฝุ่นครับ
ก็ตอนที่เกิด แม่คือพ่อกับแม่ผมเรียนพละไงครับก็อยากจะให้ลูกเป็นนักกีฬาแล้วตอนที่ผมเกิดเนี่ยเป็นช่วงที่นักวิ่ง4 คูณ 100 เมตรไต้ฝุ่นไทยครับ ที่ไปซีเกมหรืออะไรสักอย่างตอนนั้นอะไรเงี้ยครับผม
ตอนนั้นดังมาก
ดังมากก็เลยให้ชื่อไต้ฝุ่นอยากให้เป็นนักวิ่งเป็นนักกีฬา
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
จริงนะ
เอาเรื่องจริง
ชื่อฝุ่นเงี้ยเหรอ
จริงๆชื่อฝุ่นเข้าวงการปุ๊บไต้ฝุ่น
จริง
จริงป่ะไต้ฝุ่น
ชื่อไต้ฝุ่นครับอยากเป็นนักวิ่ง
อยู่แล้วโอเคทำไมถึงชื่อหนูเล็กล่ะคะ
อยากจะบอกก่อนตอนที่แม่ตั้งชื่อเพราะว่าแม่เนี่ยตอนท้องแม่ชอบกินหนู
หนูแบบ
ชอบกินหนูนาตัวเล็ก
นาย่าง
ใช่
ย่างเลย
ไม่ต้องย่างแม่กินดิบๆแม่กินดิบๆ
อ๋อแม่ชอบกินหนู
แม่ชอบกินหนูนาเขาก็เลยตั้งให้ชื่อหนูเล็ก
หนูเล็กมาถึงมิ้นลูก
ของมิ้นนี่มันไล่มาพี่น้อง3คนมอม้าหมดตอนแรกชื่อมิ้วแต่พยาบาลเขาเขียนเป็นมอม้าสระอิไม้โทวอแหวนมิ้วมันไม่ได้เหมือนที่แม่เขาคิดว่าจะเป็นแบบมิลค์แบบนมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเปลี่ยนเป็นมิ้นละกันให้มันดูเข้าใจง่ายหน่อยว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เขามอม้าทั้งบ้านเลย
ครับผม
เพราะผมมาดอเด็กทั้งบ้านจริงๆ
ดอทั้งบ้านเลยเหรอครับ
ดอเด็ก
ครับ
ดาวดุนโด่งเดะดาคือชื่อจริงๆอ่ะเขาจะให้ชื่อไข่ดาว
ทำไมชื่อไข่ดาวแม่ชอบกินไข่ดาว
เพราะตอนคลอดมันเห็นก่อนนะตอนคลอด ก็เลยจะให้ชื่อไข่ดาวนี่กลัวมันยาวไป
ก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อ
ดาว
คุณเอ
ของผมเนี่ยไม่ได้ถามเป็นเรื่องเป็นราวครับแต่สันนิษฐานว่าข้างบ้านผมเนี่ยมียายอีทขายไก่ย่างและยายอีทก็มีลูกชายชื่อเอแล้วก็อ้ำและส่วนข้างบ้านก็มีพี่อ๋องน้องเขาชื่อว่าอุ๋ยผมก็เลยออกมาคงชื่อเอครับ
นี่
ไปเกี่ยวอะไรข้างบ้านล่ะ
ไม่รู้เขาในแวกนั้นนะออ่างหมดเลยอ่ะแล้วเราก็เป็นเอ
ของตั๊กเนี่ยมายุรากำลังดังตอนนั้น มายุรา
ชอบมายุรา
แต่ส่วนชื่อตั๊กลีลาเนี่ยที่พี่แจ้ตั้งให้เนี่ยก็เคยถามเขาเหมือนกันทำไมต้องเป็นตั๊กลีลาสงสัยไงบอกพี่แจ้ทำไมหนูต้องเป็นตั๊กลีลาล่ะพี่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะควรจะเป็นตั๊กอะไรดีวันนั้นขับรถขึ้นสะพานมองไปเห็นป้ายโฆษณากระเบื้องลีลา
แล้วเป็นตั๊กลีลา
ตั๊กลีลา
เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าอ๋อชื่อจากกระเบื้อง
แล้วพี่ลงอะครับ
อยู่ที่โพธารามอ่ะชื่อไอเหลี่ยมชื่อเหลี่ยมเลยอ่ะ
เหลี่ยมหรือเหลี่ยม
ไอเหลี่ยมเลยไอเหลี่ยมชื่อเหลี่ยมอ่ะเหลี่ยมจัดสมัยก่อนนะอยู่วัดโพธารามเป็นเด็กวัดแล้วก็เวลาเขาทำอะไรเราก็เลี่ยงนู่นนี่นั่นเหมือนรู้มากอ่ะเหมือนเป็นคนรู้มากเพื่อนและพระเลยเรียกไอเหลี่ยมจนถึงทุกวันนี้เวลากลับไปบ้านพวกก็เรียกไอเหลี่ยมไอเหลี่ยม
แล้วของพี่ล่ะคะของพี่
ของผมนี่แม่เขาชอบนักมวยเขาเลยนักมวยตอนนั้นเป็นแชมป์โลกเป็นอิตาลีชื่อนีโน่ เขาก็เลยตั้งชื่อผมเป็นนีโน่ที่ถามเนี่ยนะครับเพราะว่าชื่อเล่นของคนเราเนี่ยนะครับบางทีดังมาจากชื่อเล่นจริงๆจนทำให้เป็นที่รู้จักไม่ว่าจะเป็นศิลปินหลายๆคนแต่นักร้องของเราเนี่ยครับที่จะมาแจ้งเกิดเนี่ยเธอมีเพลงฮิตที่มีชื่อคนมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นน้องกิฟเชอรี่น้องวายโอ้โหออกมาเยอะแยะแหมพูดปั๊บรู้จักทันทีใช่ไหมครับตอนนี้มาพบกับเธอเลยดีกว่าให้หายคิดถึงครับคุณลูกนกสุภาพรครับ
ช่วงเพลงแจ้งเกิดคือช่วงที่ทางรายการจะนำศิลปินมาโชว์เพลงดังเพลงฮิตและที่สำคัญที่สุดในเพลงสุดท้ายจะมีโชว์พิเศษที่หาดูได้ที่รายการ Masterkey ที่เดียวนั่นก็คือการ featuring ระหว่างศิลปินกับทีมดาวถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย
ให้ลูกนกแนะนำตัวก่อนอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
ค่ะหนูชื่อลูกนกสุภาพรนะคะหรือว่าคุณลำไยค่ะ
นี่ ก่อนที่จะมาเป็นนักร้องชีวิตของเธอก็ไม่ใช่ว่าสวยหรูมากมายอะไรนักนะครับเริ่มจากการเป็นสาวโรงงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เริ่มแรกก็คือเราก็ทำไร่ทำนาแล้วก็พอจบ เรียนหนังสือจบจากป .6 เราก็ ไม่ได้เรียนหนังสือเพราะว่าพ่อแม่ยากจน มันมีศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนที่เขาจะให้เด็กๆที่ไม่ได้เรียนหนังสือก็เป็นเรียนเย็บผ้า1 เดือนพอเสร็จนะก็พาเข้ากรุงเทพมาทำอยู่โรงงานเย็บผ้ามาเป็นเด็กตัดขี้ด้าย ก็
ไอ้พวกเศษด้ายตามเสื้อที่เขาทำแล้ว
ใช่ใช่ที่เขาเย็บ ใช่ที่เขาเย็บเสร็จแล้วอะไรเสร็จ
หลังจากเป็นสาวโรงงานแล้วเปลี่ยนอีก
เปลี่ยนอีกค่ะ
ไปทำอะไรอีก
กลับไปบ้านไปทำไร่ทำนา
กลับไปบ้านก่อนทำไร่ทำนาก่อน
แล้วมันช่วงที่มาเปลี่ยนอีกทีก็คือป้าเขาจะหาเด็กไปทำงานบ้านแต่เผอิญว่าเด็กที่บ้านอ่ะเป็นญาติกันนี่แหละพอป้าจะไปรับกลายเป็นว่าไอ้เด็กคนนั้นไม่มาป้าก็ต้องทำยังไงก็ต้องหาเด็กมาให้ได้นกก็ทำนาเสร็จแค่วันนี้เอารถไถนาขึ้นบ้านเสร็จ เฮ้ยนกต้องไปกรุงเทพนะ เพื่อที่ไม่ต้องไปทำงานบ้าน แต่ด้วยความที่ว่าเราไม่อยากเข้ากรุงเทพแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไงได้บอกป้าก็เสียหน้านะถ้าไม่มาก็เลยหนูก็เลยจำเป็นต้องเข้ากรุงเทพอีกรอบหนึ่งเพื่อมาเป็นคนใช้เขาก็ทำงานบ้านตึกแถว4 ห้อง
4 ห้องเลย
4ห้อง5 6แต่ละห้องนี่คือ5 6ชั้น ก็คือทำหมดเลย
ทำงานหนัก
ใช่แล้วมันก็มีจังหวะที่เปลี่ยนก็คือวันลอยกระทงแม่โทรกลับมาจังหวะที่โทรศัพท์มันดังอ่ะพี่โน่คุณป้าเขาถามว่าเมียเจ้าของอะนะว่าอ้าวโทรศัพท์ใครแล้วเจ้านายเขาก็บอกอ๋อโทรศัพท์คนใช้มันมีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมต้องเรียกเราคำนี้ก็เลยไปลาออกจากที่ทำงานบ้าน
แล้วกว่าที่คุณลูกนกสุภาพรจะได้ออกเพลงสุดฮิตอย่างเพลงคุณลำไยเธอต้องผ่านอะไรมาบ้างช่วงหน้ามาฟังกันต่อห้ามพลาดนะคะ